คอยตะนมพากันคอยตะนมยายออตามติดสถานการณ์จ้ะ <laughs> จำติดสถานการณ์บ้านสวน พากันล้อกับชาวกล้วยจ้ะ เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา เป็นไหนตานมสับหลาบอยู่จ้ะ โอ้ยตานมมาคำค่ะปกติเขาจะได้ อาหารเขาจะได้กินเนาะชาวกล้วยว่าอันนั้นนะ เบิ่งแน่จ้ะ มาล้อตะนมอยู่ข้างหน้ามือจ้ะ บ่ล้ออยู่ในคอกตะเลียโตนเนาะจ้ะ เขาได้เวลาแล้วเนี่ยเขาได้เวลาตะนมสับหลาบอยู่จ้ะ โอ้ยตะนมมาคำค่ะปกติเขาจะได้ อาหารเขาจะได้กินเนาะชาวกล้วยว่าอันนั้นแค่นี้เนาะจ้ะสวัสดีจ้ะเจอกับยายออกคลิปหน้าด้วยจ้ะบ้านสวนยายแอกับชาวกล้วยจ้ะ เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา เป็นไหนบ้านนี่จ้ะ ตานมอยู่ซ้าย ตานมเอ้ย เขาล้อเต็มแล้วจ้ะเลี้ยงแล้วก็หักเนาะจ้ะเขาให้เขาเขาล้อแล้ว ล้อตั้งแต่หน้าบ้านมาหลังตา งูเขาได้เวลาอาหารเลี้ยงแล้ว เขาได้เวลาอาหารเลี้ยงแล้วคุณน่ะ คุณน่ะ <laughs> คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะคุณน่ะ แม่ตานมไปให้อาหารเขาแม่ปัตตานีคุณน่ะ เขาเขาแลนเข้าไปเด็ดมีไก่มีกาแฟมีตานุยจ้า จ้า กาแฟ บ่ต้องหวังดีจ้าลูกเดี๋ยวเขาก็เข้ามาจ้า จ้าแค่กับชาวกล้วยจ้า เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา เป็นไหนตานมมาแล้วตานมมาแล้วตานมมาแล้ว ตานมมาแล้วตามติดสถานการณ์จ้า มือมือกับว่ามีอย่างน้อยจ้ะอยู่บ้านสวนก็อยู่กับเป็ดกับแล้วคุณตาอีโตนเนาะจ้ะ จ้ะคอยตานมแม่ตา งูเขาได้เวลาอาหารเลี้ยงแล้ว เขาได้เวลาอาหารเลี้ยงแล้วคุณน่ะ คุณน่ะ จ้ะ มีความสุขอยู่กับเป็ดกับไก่นั่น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 ตานมมาแล้วตานมมาแล้ว ตานมมาแล้วตานมมาแล้ว ตานมมาแล้วตานมมาแล้วตานมมาแล้ว ตานมมาแล้วตามติดสถานการณ์จ้ะ มือมือกับว่ามีอย่างน้อยจ้ะอยู่บ้านสวนก็อยู่กับเป็ดกับ คอยตะนมพากันคอยตะนมยายออตามติดสถานการณ์จ้ะ <laughs> จำติดสถานการณ์บ้านสวน พากันล้อกับชาวกล้วยนะ เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา เป็นไหนเป็ดอาบน้ำในกาละมังเป็ดยายอ๋อบออาบน้ำในคลองจะอาบน้ำในกะละมัง แล้วตานม ตานมเอ้ยมาหาว่าตา งูเขาได้เวลาอาหารเลี้ยงแล้ว เขาได้เวลาอาหารเลี้ยงแล้วคุณน่ะ คุณน่ะอ๋อจ้ะบายบาย ตานมมาแล้ว เอา สมุนน้ำมาข้างหน้า โอ้ยคำมาแรงมาตะนมไปธุระกลับมากับชาวกล้วยนะ เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา คุณไหนแล้วคุณตาอีโตนเนาะจ้ะ จ้ะคอยตานมแม่ คอยตานมพากันคอยตานมยายออตามติดสถานการณ์จ้ะ <laughs> จำติดสถานการณ์บ้านสวน พากันล้อแล้วคุณตาอีโตนเนาะจ้ะ จ้ะคอยตานมแม่ กับชาวกล้วยนะ เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา คุณนายแค่นี้เนาะจ้ะสวัสดีจ้ะเจอกับยายออกคลิปหน้าด้วยจ้ะบ้านสวนยายเอ็ดมีไก่มีกาแฟมีตานุยจ้ะ จ้ะกาแฟ บ่ต้องหวังดีจ้ะลูกเดี๋ยวเขาก็เข้ามาจ้ะ จ้าแค่กับชาวกล้วยจ้ะ เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา คุณนายแล้วคุณตาอีโตนเนาะจ้ะ จ้ะคอยตานมแม่ บ้านนี่จ้ะ ตานมอยู่สาย ตานมเอ้ย เขาล้อเต็มแล้วจ้ะเลี้ยงแล้วก็หักเนาะจ้ะ <laughs> พูดน่ะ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  แม่ตานมไปให้อาหารเขาแม่ปตานีพูดน่ะเขาเขาแลนเข้าไปแล้วคุณตาอีโตนเนาะจ้ะ จ้ะคอยตานมแม่ ตานมเอ้ย ตานมพุ่นน่ะเบิ่งจ้ะ เบิ่งตามยายอ๋อเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะอ๋อจ้ะบายบายเป็ดมีไก่มีกาแฟมีตานุยจ้ะ จ้ะกาแฟ บ่ต้องหวังดีจ้ะลูกเดี๋ยวเขาก็เข้ามาจ้ะ จ้าแค่คอยตะนมพากันคอยตะนมยายออตามติดสถานการณ์จ้ะ <laughs> จำติดสถานการณ์บ้านสวน พากันล้อ ตะนมมาแล้ว เอา สมุนน้ำมาข้างหน้า โอ้ยคำมาแรงมาตะนมไปธุระกลับมาตะนมสับลาบอยู่จ้ะ โอ้ยตะนมมาคำค่ะปกติเขาจะได้ เอ่ออาหารเขาจะได้กินเนาะเฉาก๊วยว่าอันนั้นเด้อ จบอยู่ที่สมุนเฉาก๊วยเฉาก๊วยมันนี่ลูก กาแฟตานุยจ้านี่แหละจ้าเพื่อนยายอ่อเนาะจ้าก็มีเปรี้ยวคุณตาอีโตนเนาะจ้า จ้าคอยตานมแม่ เป็ดมีไก่มีกาแฟมีตานุยจ้า จ้า กาแฟ บ่ต้องหวังดีจ้าลูกเดี๋ยวเขาก็เข้ามาจ้า จ้าแค่ไก่จ้ากับกาแฟ จ้า <laughs> กับกาแฟตานมมาแล้วตานมมาแล้วตานมมาแล้ว ตานมมาแล้วตามติดสถานการณ์จ้า มือมือกับว่ามีอย่างน้อยจ้าอยู่บ้านสวนก็อยู่กับเป็ดกับผัก ตานมเอ้ย ตานมพุ่นนะเบิ่งจ้า เบิ่งตามยายอ๋อเบิ่งจ้า นี่จ้าเป็ดมีไก่มีกาแฟมีตานุยจ้า จ้า กาแฟ บ่ต้องหวังดีจ้าลูกเดี๋ยวเขาก็เข้ามาจ้า จ้าแค่ ตานมมาแล้ว เอา สมุนน้ำมาข้างหน้า โอ้ยคำมาแรงมาตะนมไปธุระกลับมา เบิ่งแน่จ้ะ มาล้อตะนมอยู่ข้างหน้ามือจ้ะบ่ล้ออยู่ในคอกตะเลียโตนเนาะจ้ะ เขาได้เวลาแล้วเนี่ยเขาได้เวลาจ้ะจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะ จ้ะเบิ่งตะนมให้มึงเนี่ยเขาตามเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้จ้า บ้านนี่จ้ะ ตานมอยู่ซ้าย ตานมเอ้ย เขาล้อเต็มแล้วจ้ะเลี้ยงแล้วก็หักเนาะจ้ะ จบอยู่ที่สมุนเฉาก๊วยเฉาก๊วยมันนี่ลูก กาแฟตานุยจ้านี่แหละจ้าเพื่อนยายอ่อเนาะจ้าก็มีเปีย ตานมมาแล้ว เอา สมุนน้ำมาข้างหน้า โอ้ยคำมาแรงมาตะนมไปธุระกลับมาเป็ดมีไก่มีกาแฟมีตานุยจ้า จ้า กาแฟ บ่ต้องหวังดีจ้าลูกเดี๋ยวเขาก็เข้ามาจ้า จ้าแค่กับเฉาก๊วยจ้า เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา เป็นไหนแค่กับเฉาก๊วยจ้า เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา เป็นไหนแล้วคุณตาอีโตนเนาะจ้า จ้าคอยตานมแม่ แค่นี้เนาะจ้าสวัสดีจ้าเจอกับยายออกคลิปหน้าเด้อจ้าบ้านสวนยายออก ตานมเอ้ย ตานมพุ่นนะเบิ่งจ้ะ เบิ่งตามยายอ๋อเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ ตานมมาแล้วตานมมาแล้วตานมมาแล้ว ตานมมาแล้วตามติดสถานการณ์จ้ะ มือมือกับว่ามีอย่างน้อยจ้ะอยู่บ้านสวนก็อยู่กับเป็ดกับลูก กาแฟชาวกล้วยบ่ลูก เด้ คุณนักคุณเป็ดกะล้อจ้ะคุณเป็ดกะล้อ กาบกาบกาบ ตานมสับลาบอยู่จ้ะ โอ้ยตานมมาคำค่ะปกติเขาจะได้ เอ่ออาหารเขาจะได้กินเนาะชาวกล้วยว่าอันนั้นแค่นี้เนาะจ้ะสวัสดีจ้ะเจอกับยายออกคลิปหน้าเด้อจ้ะบ้านสวนยายลูก กาแฟชาวกล้วยบ่ลูก เด้ คุณนักคุณเป็ดกะล้อจ้ะคุณเป็ดกะล้อ กาบกาบกาบ แลกับชาวกล้วยจ้ะ เอาเอา เอาเอาเอาตานุยตานุยเงียบมาเงียบมาให้เขาเขา คุณนายเขาให้เขา เขาล้อแล้ว ล้อตั้งแต่หน้าบ้านมาหลังลูก กาแฟชาวกล้วยบ่ลูก เด้ คุณนักคุณเป็ดกะล้อจ้ะคุณเป็ดกะล้อ